นางพรแทบช็อก ศาลเตรียมสั่งจับด่วนพบพิรุธนางพรเยอะมาก ทำไมเขาไม่มีจิตสำนึกในความเป็นมนุษย์เลย สามีเพิ่งจะจากไปแล้วจะรีบไปเอาเงินประกันเร็วทำไม เงินประกันเป็นล้านล้านจบงานนี้รวยเลย กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนองคนทำหรือคนสั่งการ สงสารผู้ชายทุกคนที่ถูกหลอกมาสังเวยกามทั้งหมด นายกิจเองก็เป็นอีกคนที่น่าสงสารด้วย ที่ต้องมาจบชีวิตอิสรภาพหมดอนาคตเลย สุดยอดมนุษย์กากีไม่มีใครสามารถทำได้อย่างหล่อน ไม่สมควรให้ได้เงินประกันสักบาท เพราะถ้าเขาไม่คบชู้น้องใหม่ ก็คงไม่เป็นแบบนี้ นางพรรีบขอเป็นผู้จัดการมรดกแสดงว่าต้องวางแผนมาแล้ว อย่าให้ได้มีที่ยืนในสังคมเอาให้ถึงที่สุด รู้ว่ามันคืองูเห่าพิษร้ายยังเอามานอนกอดทุกวัน ขนาดอยู่กันมา สิบเจ็ด ปียังทำได้โคตรอันตรายเลยผู้หญิงคนนี้ ถ้าครอบครัวของนางพรถ้าดูอยู่บอกลูกตัวเองไปด้วยว่า ไม่ต้องไปเอาเงินเขาเพื่อแสดงความรับผิดชอบ ที่เป็นต้นเหตุในการตายของน้องใหม่เป็นทางออกที่ดีที่สุด แต่นางพรจะยอมหรอเพราะวางแผนมาตั้งนาน ความรักที่เกิดจากการนอกใจไม่ใช่กลไกความรักที่ดี คนที่หลงนางพรแบบหูตามืดบอด เขาไม่เรียกว่ารักนะ นางพรไม่รู้จักพอใจทำด้วยอะไร ผู้ชายดีๆไม่น่ามาเจอผู้หญิงอย่างเธอนางมันร้ายจริงๆ ถ้าตามหลักถ้าภรรยาไปมีชู้กรณีนี้กับสินสมรสนางทางภรรยาไม่น่าสักบาทนะ นางพรวางแผนได้แยบยลมากหลอกใช้ทุกคน โดยการทำให้รักเอาร่างกายเข้าแลกเพื่อหวังอะไรจากน้องใหม่ เราประชาชนใครจะรับได้ผัวออกจากบ้านไปทำงาน ส่วนมีโทรหาผู้ชายมานอนที่บ้านสุดจริง น้องพรมีบทละครให้เล่นทุกช่วงทุกตอน เรียบเรียงตั้งแต่ต้นเขียนเป็นนิยายได้หนึ่งเล่มเลย ถึงนางพรไม่มีส่วนร่วมแต่พรเป็นต้นเหตุแย่มากเลยคนแบบนี้ กฎแห่งกรรมจะตามสนองเธอเองนางพร หากน้องใหม่ยังอยู่เขาก็คงไม่โกรธนางพรหรอกเพราะเขารักของเขา แต่สำนึกของนางพรมันช้าไปและสายไปแล้ว สุดเสียเสียดายผู้ชายดีๆต้องมาเจอกับผู้หญิงมากๆในกามจริงๆ ก่อนที่จะให้ความเป็นธรรมนางพร ช่วยให้ความเป็นธรรมกับน้องใหม่ก่อนนางคือต้นต่อเป็นต้นเหตุ เดี๋ยวนี้ใครๆก็รู้แล้วว่าถ้าเกิดตัวเองเป็นผู้ต้องสงสัย ตำรวจจะดูไลน์แชทต่างๆทั้งสื่อโซเชียลต่างๆของผู้ต้องสงสัยว่าก่อนเกิดเรื่อง มีบทสนทนาอะไรกันบ้างเขาก็จะสร้างหลักฐานในโซเชียลเพื่อไม่ให้ตัวเองเป็นผู้ต้องสงสัย คนที่วางแผนทำผัด ดิดเขาก็จะเตรียมการไว้ก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่เตรียมการวางแผนทำผิดบางทีเชื่อหลักฐานทางโซเชียลไม่ได้ ถึงรอดพ้นจากคุกได้แต่รอดจากกรรมไม่ได้ กรรมทำอะไรไว้ก็ต้องได้อย่างนั้นเธอเป็นสาเหตุ ไม่นานเธอเจอผู้ชายที่รักมากๆมันก็จะทำเหมือนทำกับน้องใหม่ ตำรวจเขาเก่งนะนางพร เดี๋ยวก็มีหมายจับเพิ่ม ตำรวจไทยฉลาดมากนะนางพรน่าจะคิดไม่ถึงนะสิ การให้คีย์การ์ดก็ถือว่ามีส่วนร่วม การโทรบอกนายกิจเวลาที่ผัวออกไปทำงานก็ถือว่ามีส่วนร่วม ยุคนี้เป็นคนดีอย่างเดียวคงไม่พอต้องมีสติปัญญาด้วยรักคนอื่นได้ก็อย่าลืมรักตัวเองด้วย ทำความดีเป็นคนดีต้องประกอบปัญญาด้วยเป็นคนดีต้องเลือกภรรยาดี เมื่อรู้ว่าไม่ดีก็ต้องตัดขาดไม่คบคนชั่วคนดีก็ต้องอยู่กับคนดีคิดไม่ได้ คนที่ยังมีชีวิตอยู่อย่ามัวแต่สงสารคนอื่นจำเรื่องนี้ไว้เป็นบทเรียนปรับปรุงตัวเอง อุทาหรณ์ชั้นดีของคนถูกนอกใจที่คิดว่ารักสำคัญ ครอบครัวสำคัญสำคัญทุกอย่างยกเว้นชีวิตตัวเอง ระวังรักงมงายจนลืมไปว่ารักในใจมนุษย์ไม่มีคำว่าพอและไม่แน่นอนกับใคร ดีได้แต่อย่าเสียรู้คนลบหลู่เกียรติยอมไม่ได้อภัยได้แต่ควรแยกทาง ถ้าฝ่ายใดมีคนอื่นมันอันตรายถึงชีวิตทั้งนั้น น้องใหม่เขาไปสบายแล้วเกิดชาติหน้าเขาต้องเจอคนดีๆและมิตรแท้ที่จริงใจกับเขา ความซื่อสัตย์ซื่อตรงไม่มีโกหกเป็นนิจการกินี ดีอย่างเดียวไม่พอต้องรักตัวเองและมีสติปัญญาด้วยไม่งั้นก็จะเป็นเหยื่อแบบนี้ โดยเฉพาะคนแบบนางพรผู้ชายทุกคนล้วนคือเหยื่อ คนแบบนี้ไม่มีทางรักใครจริงหรอก เขารัก ตัวเองทำทุกอย่างสนองความต้องการของตัวเอง ทั้งทั้งที่หน้าตาก็ไม่น่าทำตัวแบบนี้เอาจริงนะคุณน้องใหม่หลุดพ้นแล้ว ถ้าจะเป็นคนดีก็ดีให้ถูกคนดีกับผิดคนก็แบบนี้ สุดท้ายแล้วนางผู้หญิงคนนี้จะไม่เหลือใครสักคน มนุษย์เรามีกรรมแตกต่างกันเราไม่กล้าไปวิพากษ์วิจารณ์กับข่าวผัวผัวเมีย เราต้องรู้จักรักษาศีลศีลจะเป็นเกราะป้องกันตัวเราให้มีสติดีที่สุด รักต้องลืมตาถ้าไม่ลืมตาเราก็เจ็บช้ำไปตลอด ไม่รักตัวเองเกิดอะไรขึ้นครอบครัวญาติพี่น้องและคนอื่นๆเสียใจ ไม่รักกันก็ควรเลิกกันไปสงสารคนที่เขาโดนสมเขาบ้าง นางพรน่าจะเป็นโรคขาดความรักไม่ได้นางขาดความอบอุ่น เลยต้องหาอ้อมกอดผู้ชายตลอดเวลา คนที่ดีที่สุดยังทำได้คำว่าซื่อสัตย์ไม่มีอีกแล้ว